มาชมบรรยากาศยามเช้าค่ะ ท้องทุ่งนา หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะ ฝูงวัวเราก็ออกกินหญ้าแล้ว บรรยากาศก็สดชื่นค่ะ บรรยากาศชายทุ่งนะคะ เก็บภาพสวยๆ วิวสวยๆ มาฝากกันค่ะ อ้าว ดาราหน้ากล้องเรามาแล้ว มาเข้ากล้องแล้ว สถานที่นั่งดื่มนะคะ บรรยากาศรอบๆ เหมาะกับการสังสรรค์มากเลย บรรยากาศท้องทุ่งนา มีลูกมัลเบอร์รี่นะคะ ลูกหม่อน หรือลูกหม่อนบ้านเรานี่เอง ดกเต็มต้นเลยค่ะ มีกองฟางไว้นั่งนะคะ นั่งถ่ายรูปค่ะ บรรยากาศก็จะออกแนวรีสอร์ทนิดๆ ชายทุ่งนะคะ ลูกหม่อนสุกแล้วค่ะ เก็บกินได้เลย เราก็จะเก็บกินสดๆ จากต้นนะคะ นี่ค่ะ ดกมาก อลังการงานสร้างนะคะ แต่เก็บไม่ถึงนะคะ อยู่สูงไป บ้านพักตากอากาศ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เหมาะกับการสังสรรค์แล้วก็มารับอากาศบริสุทธิ์ หลังจากที่เราอยู่กับมลพิษมาเยอะแล้ว เราก็มารับอากาศบริสุทธิ์ตามชายทุ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นอินทผลัมนะคะ อินทผลัม ปลูกเป็นแถวแนวสวย มีสปริงเกอร์ตามต้นด้วยนะคะ แต่ละต้น จะไม่ให้ขาดน้ำ ก้อนฟางที่อัดแล้วเนี่ยสำหรับเป็นปุ๋ยนะคะ แล้วก็เอาไว้คลุมดินค่ะ ถนนทางเข้าก็ยังเป็นลูกรังอยู่เลยนะคะ บรรยากาศชายทุ่งจริงๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ